สวรรค์ไม่เคยลิขิตให้ผมในทางที่ดีเลยครับพี่นุ้ย
นี่หมายความว่าพรือครับ
พี่นุ้ยพี่เท่งครับ วันนี้ผมจะมาปรึกษาพวกพี่ทั้งสามคน
แล้วมาปรึกษาพวกเราทั้งสามคน ปรึกษาเรื่องไหนน้องบอกมาเลย เดี๋ยวพี่หลวงเหนื่อยบอกเอง จะทำพรือ เดี๋ยวพี่หลวงเหนื่อยจะจัดการเองนะ ให้มันหยวบๆ ไปเลย
มันหยวบๆ พี่อะไร วันนี้ผมจะมาบอกพวกพี่ทั้งสามคนว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ต่อไปเนี้ย ผมจะปณิธานตัวเองว่าผมจะไม่ทำความดีอีกแล้ว
อ้าว แล้วไซน้องไม่ทำความดีอะครับ
พี่นุ้ยครับ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย แม่ผมอบรมให้ผมเนี่ยเป็นคนดีมาตลอด สร้างความดีมาโดยตลอด
แล้วหมายความว่าพรือครับ
ก็หมายความว่าผมทำความดีแล้วไม่เคยได้ดีเลย
นี่หมายความว่าน้องมีชัยทำความดี แต่ว่าไม่เคยได้ดีเลย
ถูกต้องครับ ต่อไปนี้ผมจะทำชั่ว
น้องจะทำไรอะครับ ทำชั่ว
ผมจะเป็นโจร
น้องจะเป็นโจรนี่ น้องจะเป็นโจรนี่
ใช่ครับ พี่นุ้ยครับ แถวบ้านพี่นุ้ยเนี่ยคำว่าโจรเขาเรียกว่าอะไรอะ
แถวบ้านพี่ถ้าว่าคำว่าโจรเขาเรียกว่าไอ้เสือครับ
อย่างผมต้องเรียกว่าเสืออะไรถ้าผมเป็นโจรอะ
ถ้าว่าน้องเป็นโจรน้องต้องชื่อว่าไอ้เสือมีชัย
ไอ้เสือมีชัย และนโยบายของไอ้เสือคืออะไรอะ
นโยบายของไอ้เสือก็พบบ่อน้ำไข่แล้วขี้ใส่ครับ โอ้ลูก โอ้ พบบ่อน้ำไข่แล้วขี้ใส่ ถ้าพะนั้นกูเป็นไอ้เสือกัน ถ้าว่ามึงเป็นไอ้เสือ มึงต้องมีชื่อว่าไอ้เสือเท่ง เออ กูไอ้เสือเท่ง ถึงกูไอ้เสือละ มึงต้องไอ้เสือเหนื่อย แสดงว่าไอ้เสือไม่กินข้าวที ไซเหนื่อยแล้ว เอาจริง ถ้ากูชื่อต้องไอ้เสือหนูนุ้ย ไม่ได้อัน ชื่อมึงแอ๊บแบ๊วมันไม่น่ากลัวอัน ชื่ออะไร ชื่อไอ้เสือหนูนุ้ย แอ๊บแบ๊วเล่ง ไม่ได้ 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 ตั้งชื่อมันน่ากลัวตะกี้ ตั้งชื่อได้ดีไอ้เหนื่อย แต่มันน่ากลัว ชื่อไอ้เสือหนูว่ามึง ไอ้เสือนะ ไอ้เสือขบ มันน่ากลัวจัง ไอ้เสือขบ แม่มึงเลย แม่มึงกับแม่มึงอะไร แม่กูกับแม่คนเดียวกันนะ โอ้ เจ็ดแม่ม เดี๋ยวด่าแม่ ด่าไปด่ามา ผมแม่คนเดียวกัน โอ้ ลืม แม่กูก็นี่แม่ เออ แม่บักดา
คนเป็นโจรไม่ใช่เป็นกันง่ายๆ
ใช่ อะ ถึงซ้อมกันก่อนแหละ ไอ้ยะละกะ
ถูกต้องครับพี่เท่ง ต้องซ้อมกันก่อน
ช่วย เย็ดแม่ม เพื่อนก็ซ้อมรับปริญญา พวกเรามาซ้อมโจร เย็ดแม่ม ซ้อมปล้น ซ้อม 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 ไม่ได้ ทุกอาชีพต้องมีการซ้อม เอ้า สมมุติว่ากูนี่เป็นชาวบ้าน เดินทางมาพบไอ้เสือ ไอ้กูนี่เป็นไอ้เสือปล้นชาวบ้าน เออ ไอ้เหนื่อยมึงเป็นอะไร กูเป็นตำรวจยิงไอ้เสือตาย เย็ดแม่มเบียนกูจริง ไอ้เบียนกว่าปะ
เอาลองซ้อมมาดูนะครับ พี่นุ้ย พี่เท่ง พี่เหนื่อยนะ ซ้อมเป็นโจรกัน
ซ้อมเป็นโจร
เอา สมมติว่ากูนี่เป็นชาวบ้านเดินมาพบไอ้เสือ
เอา เอา ปล้นไอ้เสือ ปล้น ปล้น เฮ้ย ไปไหนมาวะ อะไร เสือมันต้องแหลงกึ่งกลางสักอีด แหลงเสียงเบาแก่ตาย เอาใหม่ที ได้ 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 ไปเดินหน่อยไหม ถึงไปเดินกันรุ่งกู เฮ้อ เอา ปล้น หยุด นี่คือการอุก อ๋อ อะไรล่ะ อุก อุกก็เหมือนไง ปล้นก็เรียกแต่แรก ภาษาแต่แรกก็เรียกว่าอุก อุก อุก อ๋อ อุกคือปล้น เออ เอาภาษากลางที่กูชัดเจนที ได้ หยุด นี่คือการปล้น มีเท่าใดส่งมาให้หมด ส่งมาที่ ส่งมาที่ อย่าพูดมาก ส่งเงินมา ส่งเงินมา ส่งเงินมา
อย่าปล้นผมเลยนะครับ ผมไม่มีเงิน สงสารผมเถอะ สงสารผมเถอะ ผมไม่มีเงินจริงๆ
เอามา ไม่เกี่ยว ส่งมา ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร เย็ดแหม มาซ้อมปล้น ไม่ใช่มาพากย์หนังไอ้เปรต
ทำให้ดีครับพี่นุ้ย พี่เท่ง พี่เหนื่อยนะ อย่ามาเล่นกัน
ได้ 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 เดินกันรุ่งกู เดินไม่แล้ว เอา ปล้น หยุด มีเงินเท่าใดในกระเป๋า เอามาให้หมด
ผมมีแค่ 100 เดียวนี่ครับ
100 เดียวก็เอา เอามา
อย่าเลยครับ ผมมีแค่ 100 เดียว ผมตั้งใจที่จะซื้อยาให้ลูก ลูกผมไม่สบาย
เฮ้ย ไม่เกี่ยว เอามานี่ ส่งมา ส่งมา ส่งมา
ลูกผมไม่สบายครับ ถ้าว่าคุณเอาไปหมดแล้วผมจะเอาเงินไหนซื้อยาให้ลูก
ไม่เกี่ยวเว้ย ไม่มีความปราณีในหมู่โจร ส่งมาเดี๋ยวนี้
ถ้าหากว่าเอาไปสัก 50 บาทได้ไหม
ทำไม
อีก 50 บาท ผมจะเก็บไปซื้อยาให้ลูก
ไอ้เสือเหนื่อย ว่าไงลูกพี่ มีเศษตังค์สัก 50 ไหม เย็ดแหม โจรเปรตได้แต่ทอนตังค์อยู่เลย บ้าจริงคิดว่า ก็ไม่ทอนตังค์โจรนั้น อ๋อ ไม่รู้ ไอ้กูว่าเป็นเบอร์ใด ไอ้โจรมันจำเป็นง่ายๆ
อ๋อ นู่นไก่โจมา นู่น นู่นไก่โจมา ใคร ไม่รู้ นู่นอยู่ป่ายาง
ถ้าว่าป่ายางต้องพระเยซู พระเยซูน้อย เห็นไหม ป้ายเหลืองๆ พระเยซูไถ่บาปให้ท่านแล้ว
คนละเรื่องกันเลย ใครมาเลยครับพี่เท่ง ไม่ทราบกันครับ
อ๋อ รู้แล้วว่าใคร ใคร เดี๋ยวนะ ให้มาถึงแก่ๆ ก่อน หน้าว่าโนราไข่เหลี่ยม
ไม่ใช่จ้ะมึง
หวัดดี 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 หวัดดี
ใครเลยครับพี่นุ้ย ใครนุ้ย
น่าจะเป็นเหยื่อรายแรก
เจอเหยื่อทำไงอ่ะ
อุกครับ อุก อุก
ปล้นเลยพี่นุ้ย
ปล้นเลย แลให้ดีก่อนที กูแลลักษณะท่าทางไม่ใช่เหยื่อ กูว่าหน้าว่าโนราจริงนะ ใส่ชุดนี้ ไม่ไปรำเลยน้อย ตามใจใครอะ กูปล้นเพ ไหนใครจะปล้นใครอะ ไอ้นุ้ยวางแผนปล้น เย็ดแม่มได้ยินถึงโรงพักเลย
นี่คุณเป็นใครไม่ทราบอะ
เราคือรุกขเทวดา
นี่คือท่านเทวดา ถ้าท่านเทวดามีหน้าที่อะไรนะครับ
ก็ดูแลที่ดินป่าไม้ตรงนี้ทั้งหมด อ๋อ นี่หมายความว่าเติ้นนี่เป็นเทวดา อ๋อ ต้องใช่เทวดาอยู่เขาอ้อนี่นานนะจริง ไม่แน่สักทิศแค่นี้ก็ได้อะ แต่นี่หมายความว่าที่ดินไร่นี่ของเติ้นเพ ใช่ ของเราทั้งนั้น แต่ว่าผมขอสักแปลงได้ไหมครับ จะเอาทำไรอะ พาไปสร้างบ้านสักหลังนี่ครับ แต่ว่าเอาที่ดินต้องทำเลดี ทำเลไม่ดีไม่เอา ได้เลย เอาทำเลดีๆ เอาไปเลย ด้านหน้าติดอะไรครับ ด้านหน้าติดถนนเอเชีย แค่ไหน ด้านหลัง ด้านหลังติดทะเล แค่ไหน ด้านกลางติดตลาดสด แค่ไหน ตรงกลางติด ธ.ก.ส. ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอา ติด ธ.ก.ส. ป้อนกันตาเหลือก ไม่เชื่อถามนายหัวใหญ่เลยก็ได้ โบติด ธ.ก.ส. ป้อนกันตาเหลือกเพเลยกูบอก
แล้วนี่วันนี้ท่านเทวดามาทำไมเลยครับ
เราจะมายับยั้งนายมีชัย
รู้จักชื่อผมด้วยพี่นุ้ย
แล้วทำไมจะไม่รู้จักอะ เทวดารู้จักหมด เห็นหมด รู้จักหมด อ๋อ นี่ท่านเทวดา ท่านเห็นหมด ถูกต้อง เราเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง รู้จักหมดทุกคน คนนี้ชื่อว่านายมีชัย คนหลังนู้นชื่อนายหนูนุ้ย พ่อมันชื่อนุ่น แม่ชื่อเนียน น้องมันชื่อเนย อาชีพขายขนุน บ้านเดิมอยู่ขนอม โอ้ รู้หมด แต่ว่างนี้ ตอนนี้นายหนูนุ้ยไปมีเมียน้อยอยู่ที่ระนอง เพราะว่าหนีเจ้าหนี้มาจากขนอม ไม่ใช่หนี้เจ้าหนี้ครับ ทำไมอะ หนี้เจ้าหนูกัน แหมเลย เจ้าหนูมากกว่าเจ้าหนี้ลุย ไอ้ส่วนคนหลังนายหนูนุ้ยชื่อว่านายเท่ง ชอบกินท่อม ส่วนคนหลังสุดนี่ชื่อว่านายหนูเนย
แล้ววันนี้ท่านเทวดามาทำไมครับ
เราจะมายับยั้งนายมีชัยไม่ให้ทำความชั่ว จงทำความดีต่อไป เข้าใจไหม
แต่ว่าผมท้อใจในชีวิตครับ ทำความดีแล้วไม่เคยได้ดีเลย ผมช่วยเหลือองค์ราชาก็ไม่เคยหวังผลตอบแทน แต่ว่าผมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ผมสอนมาเนี่ย ทำความดีตลอด แต่ว่าไม่เคยได้รับความดีเลยครับ
อ๋อ นายมีชัยใจเย็นๆ สิ การทำความดีก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้แล้วต้นไม้นั้นจะโตขึ้นมาเลย เข้าใจไหม ต้นไม้หนึ่งต้นเราสามารถรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย มันถึงเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ก็บอกไว้แล้วว่าการทำความดีมันเป็นเรื่องยาก เข้าใจไหม แต่ว่าการทำความชั่วเป็นเรื่องง่าย การทำความชั่วก็เหมือนกับการที่เราโค่นต้นไม้ที่เราอุตส่าห์ปลูก ใช้เวลามาเป็นแรมปีเนี่ย พอโตขึ้นเราก็โค่นทิ้ง เข้าใจไหม นายหนูนุ้ย ครับ นายหนูนุ้ยรู้จักต้นปาล์มไหม รู้จักครับ ต้นปาล์มนี่เราเอาต้นกล้ามาปลูก ใช้เวลา 3 ปี 4 ปีกว่าจะแทงได้ เข้าใจไหม ครับ เข้าใจครับ ปาล์มนี่ใช้เวลา 3 ปีต่อแทงได้ ผิดกับเมียผม ทำไมอ่ะ แต่งวันนั้นวันเย็น พอกลางคืนนั้นแทงกันเลยครับ คนละเรื่องกันแล้วแหละ
แต่ผมน้อยใจครับ อย่าน้อยใจไปเลยนะนายมีชัยนะ คนเรานี่มีกรรมเก่าบังอยู่ เข้าใจไหม เราจะให้กำลังใจนายมีชัย ทำความดีต่อไป แล้วเราจะให้ของขวัญจากสวรรค์ด้วย แต่ต้องทำความดีต่อไป อย่าน้อยใจนะ ครับ ผมจะตั้งใจทำความดีต่อไปครับ ท่านเทวดา อ้าว นี่คือของขวัญจากสวรรค์ โอมเพียง อะไรอะ
นี่คือของขวัญจากสวรรค์
อะไรเท่ง ไม่รู้ เห็นแกว่าของขวัญจากสวรรค์
อันเบอร์ไม้ฟืน
ไม้ฟืน
แล้วแกบอกว่าของขวัญจากสวรรค์ นี่คือของขวัญจากสวรรค์ ไม่ใช่ไม้ฟืนไอ้หนูนุ้ย นี่เขาเรียกว่าไม้เท้ากายสิทธิ์
แล้วไม้เท้ากายสิทธิ์นี่มันดียังไงครับ
เขาเรียกว่าไม้เท้าโคนชี้ตายปลายชี้เป็น
ไม้เท้าโคนชี้ตายปลายชี้เป็น มันดียังไงอะ
คือว่าไม้เท้าอันนี้จะใช้ชี้สิ่งมีชีวิต ถ้าอยากให้สิ่งมีชีวิตไหนตายก็เอาโคนชี้ แล้วสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะตายทันที แต่ถ้าหากว่าอยากให้สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วฟื้นคืนชีพกลับมา ก็เอาปลายชี้ สิ่งมีชีวิตนั้นจะมีชีวิตขึ้นมาทันที
โอ้โห ไม้เท้าโคนชี้ตายปลายชี้เป็น มันดีอย่างนี้นี่เอง วิเศษจริงๆ
ท่านเทวดาครับ ว่าไงนายหนูนุ้ย แล้วถึงสิ่งมีชีวิตที่มันติดอยู่ตามร่างกายเรานี่นับไหมครับ นับหมดสิ ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิต แล้วถ้าว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมันเล็กนี่ครับ เล็กมากไหม ไม่มากครับ บางทีมันก็ใหญ่กัน เอ้า ตกลงว่ามันเล็กหรือมันใหญ่อะ แล้วมันแล้วแต่เวลาครับ บางทีมันก็เล็ก บางทีมันก็ใหญ่ แล้วทำไมตอนนี้มันตายแล้วครับ เอ้า ตายแล้วทำไมไม่เอาไปเผาอ่ะ เผาไม่ได้ครับ ร้อนครับ ร้อน แล้วไว้อย่างนั้นมันไม่เน่าเหรอ ไม่เน่าครับ แล้วเหม็นไหม เหม็นมั่งบางที แต่ว่าไม่อาบน้ำหลายวัน แล้วตายนานหรือยังอ่ะ ตายนานแล้วครับ หว่างนี้เมียไม่ถามข่าวแล้ว ถ้าว่าเอาปลายไม้เท้านี้ไปชี้ จะฟื้นขึ้นมาทันที อ๋อ พอชี้เข้าไปถึงดุกดิกเลยนี่ ดุกดิกเลย โอ้ยยะละกะ แล้วถ้าว่าพอฟื้นถึง ถ้าว่าทำให้มันใหญ่กันได้ไหมครับ
อย่าโลภที ให้มันฟื้นก่อนที
ถ้าว่ายากไอ้ใหญ่ แต่ไม่ยาก ทำพรือ เอาไข่ไปแยงรังผึ้ง รับรองใหญ่แน่นอน หนุกจริง อ่ะ นี่ไม้เท้านี้ ผมขอทดสอบได้ไหมครับ ท่านเทวดา ทดสอบได้ทุกคน วิธีการใช้ ใช้พรือ เวลาใช้ไม้เท้านี่ก็ยกขึ้นแล้วก็ว่าโอมเพียง จะชี้ฝ่ายไหนก็จัดการเลย ลองดูครับพี่นุ้ย อยากลองไหม อยากลองครับ อยากลอง ลองวิชาตะกี้เรา ไม้เท้า ไม้เท้าโคนชี้ใต้ปลายชี้เป็น ยกกันถึงโอมเพียง โอมเพียงเลย ไม้เท้าโคนชี้ใต้ปลายชี้เป็น ยกกันถึงโอมเพียง โอมเพียง เย็ดแม่มตายแล้ว มาแลมั่งอะ โคนอยู่ปลามึง อ่ะ ตายโหง พี่หลวงนุ้ยตายแล้ว ไอ้พวกนี้ขี้คร้านไม่โปรร้องให้กู หัก 20 ลูกกู หัก 20 บ้าจริง โคนชี้ใต้ปลายชี้เป็นบ้าไหมอะ เอาโคนเข้าหาตัวเองมันก็ตายแล้ว บ้าจริง เดี๋ยวกูจัดการให้ โคนชี้ใต้ปลายชี้เป็น โอมเพียง อะไรวะ อะไรวะ มึนวะกู ใช่วะ เอาไหม เอาไหม โคนชี้ใต้ปลายชี้เป็น โอมเพียง ตายโหงแล้ว เย็ดแม่มชี้เทวดาแล้ว โอ้ เรียบร้อย ยกขึ้น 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 เพื่อนตายแล้ว ชี้หลบกันที ได้ ได้ โคนชี้ใต้ปลายชี้เป็น โคนชี้ใต้ปลายชี้เป็น โอมเพียง เย็ดแม่มึงเลย ไม่ได้ชี้แล้วมาชี้กูอะ บ้าจริง เอาไปเก็บกลับไปหา เอาไปเก็บจ้ะ น้องไม่ใช่ไปเก็บไม้เท้า เอาไปเก็บ ครับ ครับ เอาไปเก็บก่อน เอาไปเก็บก่อน เอ้ย ปล้ำกับไม้เท้าอัน เย็ดแม่มชี้บริษัทเลยกู แต่ถึงนี้พวกเรานี่ผมนายหนูนุ้ย ไอ้เท่ง ไอ้เหนื่อย เติ้นมาแล้ว เติ้นไม่ให้ของขวัญเลยมั้งครับ วันนี้หมายความว่าอยากได้ของขวัญ กับปีใหม่ก็ไม่ได้ที นี่แกสงกรานต์นะ เราขอของขวัญสักนิดดิ บอกเบอร์สักตัวที ใช่ เราบอกเบอร์เราก็หวดชนหวดอยู่ โอ้ หนุกจริง เทวดานี่ก็เล่นเบอร์อยู่กันก็แล้ว อ้าว ถ้าอย่างนั้นเราจะให้ของขวัญจากสวรรค์ ให้พรจากสวรรค์คนละข้อ อยากได้อะไรขอมาเลย เอ้า นายหนูเหนื่อยอยากขออะไร ผมขอเมียสักคนครับ อ๋อ นี่หมายความว่ายังไม่มีเมีย ไม่ทีครับ ถ้าอย่างนั้นเอาไปเลยพรุ่งนี้ เมียหนึ่งคน ไชโย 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 ต่อเช้าได้เมียกู นายเท่งขออะไร ผมต่อเช้าขอโต๊ะจีนสักโต๊ะครับ อยากได้อะไรนะ โต๊ะจีนครับ เอาไปเลยนายเท่ง พรุ่งนี้โต๊ะจีนหนึ่งโต๊ะ โอมเพียง ไชโย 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 ต่อเช้าได้กินโต๊ะจีน โบสูบ้าไหม บ้าเลย นี่เทวดามาทั้งทีจะมาขอเปรตเปรต ขอเมีย ขอโต๊ะจีน เทวดามาเราต้องขอตังค์ 10 ล้าน 20 ล้าน แล้วไซแกไม่จะต้องเบิก ATM นี่แกเสกเอาเด้ นี่พอเทวดาว่าขออะไร ขอเมีย ขอโต๊ะจีน โบ๋สูนี่ขอ ดอ ดอ ได้ พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ ว่าโบ๋นี้ขอ ดอ ดอ ได้ ให้มันชัดๆ ว่าโบ๋นี้ขอ ดอ ดอ ได้ โอมเพียง เอา เอาลูกเอา ว่าไม่ได้ขอ ไอ้มึงพูดเองเมื่อกี้ว่าขอ ดอ ดอ กูแถมอีกสอง ดอ กลายเป็น ดอ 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 โอ้ ลูกเอา ว่าไม่ได้ขอทีเด้ ถ้ามึงแหลงเองเล็กได้ใจว่าขอ ดอ ดอ เทวดานี่บ้าจริง อันเดียวกับเมียเจ้าแจงอยู่นี่มางที่อันชายไม่รักอันหนึ่งคิดว่า เออ อันนั้นกูจำได้ ของเคยก็ไอ้บีดมือกลองแหมน แล้วมันเศร้าทุกคืน เอ้า หนุกเหรอมึงก็ดิ ไอ้ผมขอใหม่ได้ไหมครับ อ่ะ พูดมาจะขออะไร ให้ชัดเจนนะทีนี้ ครับ ครับ ได้ครับ เอ้า ผมอยากจะขอว่าให้ไข่หายให้หมด อะไรนะ ผมอยากจะขอให้ไข่หายให้หมด แน่ใจ แน่ใจครับ โอมเพียง ว่างกูจะว่า เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยหมด เจ็บแม่มนั่งนานแล้วกู เจ็บเยี่ยวจัง กูไปเยี่ยวสักเดี๋ยวดิ ไปเยี่ยวมากู ช่วยเว้ย ช่วย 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 อาจารย์เท่ง เด็กเดี๋ยวใจกูไปเยี่ยว กูรู้แล้ว พอกูรูดซิปออกมาเยี่ยวถึง พันพรือ ไข่กูไม่รู้ไปไหนแล้ว อะไรก็ ว่าไข่กูไม่รู้ไปไหนแล้ว เล็กเดียวใจกูไปเยี่ยว บ้าไหมล่ะมึง โบ๋เราคนชายชายมันต้องมีไข่ มึงคนชายมึงก็ต้องมีไข่ กูไอ้เท่งคนชายก็ต้องมี ฮะ เย็ดแม่มกูรู้แล้วว่าไซ ไอ้ผีนี่แหละ ไอ้หนูนุ้ย ใช่ เล็กเดียวใจมึงขออะไร กูขอให้ไข่หายให้หมด ขออะไรก็ ขอให้ไข่หายให้หมด แล้วมึงรู้แล้วไหม ตอนนี้กูกับไอ้หนูเนยไม่ใช่มีไข่แล้ว ไม่ใช่มีไข่แล้ว บ้าไหมเดี๋ยวมึง เมื่อเราคนชายชายมันต้องมีไข่ตั้งแต่เกิดนู่นแหละ ไอ้เนยต้องมีไข่ มึงต้องมีไข่ แล้วกูก็ต้องมี เย็ดแม่งไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะ อ๋อ กูรู้แล้ว ท่านเทวดาครับ ตอนนี้ท่านรู้ไหม ทำไมอะ ผม ไอ้หนูนุ้ย ไอ้เท่ง ไอ้เหนื่อย ไม่ใช่มีไข่แล้ว อะไรนะ ว่าหมู่เราไม่ใช่มีไข่แล้ว บ้าไหมอะ มนุษย์ทุกคนถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องมีไข่ มึงต้องมีไข่ นายเท่งต้องมีไข่ นายเหนื่อยต้องมีไข่ แล้วเทวดาผู้ชายอย่างเราต้องมีไข่ด้วย เย็ดแม่ม สูนกันนะของกูก็แล้ว อ้าว บ้าจริงอะ เอา แจก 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 เอากลับไป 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 มั่วจริงไม่รู้อะไร บ้าจริง ไปแล้วกู ได้ไข่มาแล้ว ไปเยี่ยวว่ากู มีข่าวดีมาบอก แล้วไซแล้ว เด็กเดียวใจกูไปเยี่ยว กูรู้แล้ว รูดซิปถึงเยี่ยว กูรู้แล้ว ไข่กลับมาแล้ว กูรู้แล้ว ของกูก็กลับมาแล้ว แต่ว่าที่กลับมามันไม่ใช่ของกู แล้วมึงรู้พรือไม่ใช่ของมึง ทั้งใหญ่ทั้งยาว เย็ดแม่ม ของกูรู้สึกเบาๆ เว้ย เย็ดแม่มมันแล้ว เทวดาเปลี่ยนไข่กูก็เหนื่อยแล้ว เทวดามานี่ก่อน มาเปลี่ยนไข่ผมก่อน มาเปลี่ยนไข่ผมก่อน กูถึงแยกโพธิ์ทองแล้ว เอาลูกเอา สวย หรอยทีนี้หนุกแล้ว น้องมีชัยครับ ถ้าพะนั้นเราต้องทำความดีกันต่อไปนะ เทวดา ไอ้ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ไอ้ของศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ของดีแล้ว ทำความดีต่อไปครับ นู่นๆ ก็โชว์มาคนหนึ่งแล้วนู่น เคยมาแล้วอยู่สวยนู่น เคยแล้วอยู่สวย นะว่าหมอเปรตเจ้าภาพมาแก้บน เดี๋ยวช่วย โอ้ เดี๋ยวก่อนตา เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ นี่ใครมานี่ ใครมาเลยครับ อยู่สวยจัง